สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับคิวงานนะครับของ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่จะมาเล่นที่จังหวัดกำแพงเพชรของอ่าแมงกะบี้นะครับผม ก็ถือว่านะครับ ในที่สุดนะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็ได้มาเล่นที่จังหวัดกำแพงเพชรเสียทีนะครับหลังจากที่เราลุ้นกันว่า เอ๊ะนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรเราเนี่ย จะมีโอกาสไหมนะนะครับรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีจะได้มาที่กำแพงเพชรไหมเพราะตอนนั้นเนี่ย ไปทางนครสวรรค์แล้ว นะครับไปทางนครสวรรค์เนาะ ไปทางฝั่ง ทางภาคกลางนะครับ จากนั้นก็มาทางพิษณุโลก นะครับ มาพิษณุโลกปุ๊บก็ได้มาที่กำแพงเพชรนะครับผม โอ้ ก็ดีใจครับที่เราจะได้รับชมลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่จังหวัดของแมงกะบี้เอง นะครับ เหมือนเดิมครับยังไงแมงกะบี้ก็ต้อง ก็ต้องไปไปนอนพักที่อื่นเพราะว่า เขาไม่ได้มาเล่นที่อำเภอบ้านผม นะครับถ้าเกิดว่ารุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีมาเล่นที่ลานกระบือเนี่ย ผมนอนบ้านได้ไงแต่คราวนี้ไปเล่นอำเภออื่น ซึ่งมันไกลครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะดูตารางงานให้นะครับ อันนี้บอกเลยว่านะครับ งานเนี่ยอยู่อยู่ปีหน้านะครับ ออยู่วันที่นะครับยี่สิบนะครับยี่สิบกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันที่ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีจะมาทำการแสดงให้ชาวจังหวัดกำแพงเพชรได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าเขาแสดงที่ไหนนะครับ มา วันที่ยี่สิบนะครับวัด อัมมันอ่านว่าไง วัดอัมพา พระนาราม โอเคต้องอ่านเว้นวรรคครับเดี๋ยวเอาใหม่ วันที่ยี่สิบนะครับวัดอัมพาพระนารามวงเล็บวัดไซ อ๋อมันมีมันมีชื่อชื่อสั้นๆด้วยว่าวัดไซนะ อยู่ตำบลวังไซนะครับอำเภอคลองขลุง นะครับจังหวัดกำแพงเพชร นะครับผม โอ้นะครับคลองขลุงนะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อนซิว่าถ้าผมจับ จี พี เอส ไปเนี่ย นะครับ มันจะประมาณกี่กิโล วัดอัมพา พระนารามนะครับ สะกดอย่างนี้นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคนนะ วัด อัมพาพระนาราม อ่ะมันขึ้นมันขึ้นอยู่ ปึ๊บ โอ้โหไกลครับ <laughs> บอกแล้วว่าไกลนะครับ อ่าเดี๋ยวนะผมผมผมจะดูนะครับว่า มันห่างกันเท่าไหร่ นะครับ อยู่จังหวัดเดียวกันก็จริงนะครับไม่ใช่ว่ามันอยู่ติดกับบ้านเรานะไม่ใช่นะครับ นี่เจ็ดสิบสองกิโลครับโอ้ อำเภอที่ผมอยู่ก็คืออำเภอลานกระบือนะครับ อำเภอคลองขลุงน่ะ ห่างจากลานกระบือ ทั้งหมดเจ็ดสิบสองกิโลนะครับโอ้ ไกลมาก ไปกลับนี่คือร้อย ร้อยสี่สิบสี่กิโลเลยนะ นี่คือไปกลับนะครับ อือหือ ก็ถ้าเกิดว่าเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง ถ้าเลทก็คือสองชั่วโมงถ้ารีบๆหน่อยก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ในการเดินทางนะ นะครับหรือถ้าเราขี่แบบรวดเดียวเลยไม่พักอ่ะ นะครับแบบน้ำมันเต็มถังแล้วมันพอไปถึงเนี่ยก็คืออาจจะไม่ถึงชั่วโมงครึ่งอาจจะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าที่คลองขุงเนี่ย อ่าคลองขุงเนี่ยมันมันติดกับจังหวัดอะไรนะครับเพราะผมก็ คลองขุงผมเคยไปหรือเปล่าผมเคยไปเคยไปแต่คลองลานนะ เคยไปนานแล้วนะครับน้ำตกคลองลานนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะมันไม่ได้ไปอีกเลยนะ เดี๋ยวผมจะดูด้วยว่าคลองขุงเนี่ยมันติดกับ อะไรครับมันจะมาอยู่ไกลกันจังเลย เดี๋ยว คลองขุงนี่มาทางน่าจะเป็นนครสวรรค์นะ เอฟ ซี นะ อ่ะ ประมาณใกล้ๆใกล้ๆจะถึงนะนครสวรรค์แล้วครับมันเป็นเป็นเส้นทางนะ นะครับอยู่อยู่ในโซนเกือบจะถึงนครสวรรค์ละ อืม ก็นะครับวัดอัมอัมพาพนารามนะครับผม ตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูในรูปนะครับว่าที่วัดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคน จะได้บอกให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะครับ โอ้วัดนี้มีองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ วัดใหญ่หรือเปล่านะ อ๋อแต่แต่วัดนี้ก็เคยมีการจัดงานด้วยนะครับสวยนะสวย นะครับ อืม โบสถ์ก็สวยอยู่นะครับอ่ะโบสถ์ก็สวยอยู่นะครับทุกคน ก็โอเคนะ นะครับ แต่ว่าเราเราต้องรอนะครับปีหน้านะครับทุกคนวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ นะครับ เราถึงจะได้มาดูลิเกที่บ้านผม ก็คือจังหวัดผมนั่นแหละถ้าพูดว่าบ้านก็ไม่ถูกเพราะว่า บ้านผมอยู่อำเภอลานกระบือนะครับจังหวัดกำแพงเพชรซึ่ง ผมบอกไปแล้วว่าลานกระบือกับ คลองขลุงห่างกันเจ็ดสิบสองกิโลนะครับไกลมาก คือเหมือนเราเดินทางข้ามจังหวัด นะครับ ทำไมถึงไกลกันขนาดนั้นก็เพราะว่า บ้านผมเนี่ยอำเภอลานกระบือเนี่ย มันจะอยู่ติดกับ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก นะครับผม ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะวันที่แปดใช่ไหมแปดเมษาใช่ไหมที่วัดกวางทองอ่ะ อำเภอบางระกำเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยที่ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีจะมาเล่น นะครับที่ที่มีหลวงพ่อราชันใช่ไหมที่เป็นพระนักเทศน์ชื่อดัง เป็นเจ้าวาดอยู่วัดนี้นะครับก็ที่แมงกะบี้ไปมานั่นแหละ ถ้าเป็นพิษณุโลกหรือบางระกำก็ต้องรอเดือนเมษานะก็คือ กำแพงเพชรน่ะเล่นก่อนกำแพงเพชรเล่นกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่า อ่ารุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยมาถึงกำแพงเพชรแล้วนะแต่ต้องรอปีหน้านะครับ ก็ถ้าถามว่านานไหมก็ อึดใจเดียว นะครับ ผ่านไปปีนึงก็เดี๋ยวมันก็ถึงเพราะตอนเนี้ย มันเลยกลางปีแล้วนะครับตอนนี้มันเดือนกันยายนแล้ว กันยายนก็คือเดือนเก้าเนาะถ้านับตามหลักสากลก็คือเดือนเก้า เดือนหน้าก็คือเดือนสิบละ ปีหนึ่งมีแค่สิบสองเดือนก็เหลืออีกไม่กี่เดือนเองครับ <laughs> ก็ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับอ่าประมาณนี้เนาะเป็นการเขาเรียกว่าดูตารางงานล่วงหน้านะครับซึ่งยังอีก นานเลย อีกหลายเดือนเลยกว่าจะมาถึงนะครับแต่ก็ยังดีที่ อ่ายังมีคิวมากำแพงเพชร นะครับอย่างน้อย มาอำเภอหนึ่ง มาเล่นในจังหวัดกำแพงเพชรก็ยังดีนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับกำแพงเพชรก็กำลังมีเขาเรียกว่า งาน ศาสตร์ไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงนะครับซึ่งจะเริ่มวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมไม่ตุลาคม ขออภัยเริ่มวันที่ยี่สิบห้ากันยายน นะครับก็นี่นะครับปลายปลายเดือนปลายเดือนนี้ นะครับ ก็ อ่ามันเป็นประเพณีนะมันเป็นงานประจำปีทุกทุกปี กำแพงเพชรก็จะมีอ่า กล้วยไข่กับกระยาศาสตร์ คือกินคู่กันครับ กำแพงเพชรขึ้นชื่อก็คือเรื่องกล้วยไข่นะครับ อ่ากล้วยไข่ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ลิเกรุ่งฟ้านะครับ อ่าก็จะเป็นลิเกราชบุรีเนาะ ราชบุรีก็จะมาทางกำแพงเพชร ต้องขอบอก เอฟ ซี นะครับว่ากำแพงเพชรไม่ใช่คนภาคเหนือ อ่าจริงๆกำแพงเพชรน่ะเป็นเป็นคนภาคกลาง นะครับเพราะว่าภาษาการพูดน่ะของเรา ใช้ภาษาคนละสำเนียงกับ คนที่อยู่เหนือเลย นะครับ แค่ภาษามันจะเนอๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับคือของเราเรียกว่าเหนือเหนือตอนล่าง นะครับภาคกลางก็ตอนบนเพราะเราอยู่ อ่าอยู่กึ่งกลางครับแต่ถ้าตีจริงๆก็น่าจะเป็นภาคกลางนะ นะครับเป็นภาคกลาง ก็นะครับเราก็รอเวลานะครับแป๊บๆเดี๋ยวก็มาถึง นะครับเนี่ยเราทำงานของเราไปในแต่ละวันเราใช้ชีวิต ของเราไปเดี๋ยวมันก็มาถึงครับไม่นาน อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้ที่กำแพงเพชร คนจะเต็มวัดหรือเปล่า นะครับ อุ้ยกุมภาพันธ์มันก็ไม่มีฝนแล้วใช่ไหมนะครับ กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันมันเป็น เอ่อช่วงปลายปลายฤดูหนาวใช่ไหม ฤดูฤดูหนาวเอ่อมกราคมนี่คือยังยังมีอยู่เนาะ อ่ะกุมภาพันธ์น่าจะเป็นช่วงปลายปลายหรืออาจจะยังพอมีอยู่นะครับ ฝนก็ไม่ต้องไม่กลัวแล้ว นะครับ คือตอนนี้หน้าฝนมันน่าจะหมดประมาณช่วงนี่แหละ เขาบอกว่าเดือนนี้ กันยายนเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่ฝนตกเยอะที่สุดเพราะว่ามันมันจะส่งท้ายแล้วนะ จะส่งท้ายหน้าฝนจะเข้าสู่ฤดู ปลายฝนต้นหนาว นะครับถ้าเริ่มถ้าเข้าเดือนตุลาคมเนี่ย ก็ถือว่าเริ่มเริ่มเข้าสู่ช่วงต้นฤดูหนาวแล้วอาจจะยังไม่หนาวแต่ก็ยังมีอากาศเย็นๆหรืออาจจะมีหมอกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ สิงหาก็ตกเยอะเยอะนะครับเนี่ยสิงหาตกเยอะมากแล้วก็มากันยากันยานี่คือตกเยอะแน่ๆ นะครับผมนะ ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับน้องนุ่นเนตรชนกนะครับทีมงาน นะครับลิเกนะครับแล้วก็ทางคณะสอนรักเพชรวิเชียรที่ทำงานร่วมกับ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ